แบบทีมผสม รวมถึงรางวัลแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลก ทั้งทีมชายคู่และทีมผสม Please welcome น้อง Mark Pakin คุณาอนุวิทย์ ภาคินคุณาอนุวิทย์ไทยแลนด์
สวัสดีครับ
ได้ไหมบรรยากาศเหมือนตอนไปแข่งไหม
เหมือนเมื่อกี้จังหวะประกาศเหมือนเลยอ่ะเหมือนเลยครับ
เหมือนเลยใช่ไหมได้เลยอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องมาร์คทักทายทุกคนเล็กน้อยเชิญจ้า
ครับสวัสดีนะครับผม Mark Pakin นะครับผม
เมื่อกี้ตำแหน่งที่เราคุยกันนี่คือเราก็เป็นเยาวชนทีมชาติมาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นกีฬาที่เราเล่นแบดมินตันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ก่อนที่จะมาเล่นก่อนที่เราจะสัมภาษณ์พูดคุยกัน แน่นอนว่ากีฬาแบดมินตันในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็จะต้องมีนักกีฬาทีมชาติไทยที่เราจะต้องแอบเชียร์อยู่แน่เลย
จริงๆก็แอบเชียร์น้องอยู่คนหนึ่งจริงๆน้องคนนี้ติดเยาวชนทีมชาติมาพร้อมกับผมเลย
แสดงว่าเคยได้เล่นด้วยกันเคยซ้อมด้วยกันไหม
ที่ทีมผสมที่ได้รางวัลก็น้องเขายังติดอยู่เลย
อ๋อ
ช่วงที่เยาวชนโลกก็คือน้องวิวนั่นเอง
ค่ะ
วิวกุลวุฒิที่ตอนนี้เป็น แชมป์ชายเดี่ยวแชมป์โลกที่เพิ่งน้องได้แชมป์โลกมาผมก็ยังติดตามข่าวสารแบดมินตันอยู่อะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าสถิติปัจจุบันล่าสุดอยู่ที่อันดับ 8 ของโลก
ใช่อันดับแปดโลกด้วยครับแต่ผมว่าโอลิมปิกอะอันดับไม่สำคัญเลยผมคิดว่าอยู่ที่ความพร้อมมากกว่า
ใช่
ในช่วงนี้ครับ
เราจะได้ส่งพลังแรงใจเชียร์น้องไปด้วยกันด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้ต้องถามน้องมาร์คต่อแล้วแหละว่าจุดเริ่มต้นของการที่เรามาเป็นนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนตอนนั้นเนี่ย
ครับผม
เราเริ่มต้นจากอะไรเราชื่นชอบการเล่นแบดอยู่แล้วหรือยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
มันเริ่มจากการตีเล่นในครอบครัวครับแบบว่า ป๊า ทุกเสาร์อาทิตย์ป๊าจะพาไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยจริงๆมันมีกีฬาอื่นอย่างบอล แบดทั้งสองอันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าป๊าเหมือนเห็นว่าเอ้ยเหมาะกับแบดมากกว่าเพราะบอลน่ะเราล้มอย่างเดียวเลยล้มแล้วก็เป็นแผลเต็มตัวแม่ก็เลยแบบว่าเอ้ยไปตีแบดดีกว่าอยู่ใน indoor ด้วยจะได้ไม่ร้อนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเรียนแบดแล้วพอป๊าให้เรียนก็รู้สึกว่าพัฒนาพัฒนาขึ้นเขาเลยเอ้ยงั้นลองเล่นเป็นจริงจังไหมเผื่อมันเป็นประกอบอาชีพได้ครับผม
ก็เริ่มมาตั้งแต่กี่ขวบ
7 ขวบครับ
โอ้โห7 ขวบพี่ยังดีดลูกแก้วอยู่เลยลูก
ผมก็ดีดลูกแก้วเหมือนพี่ <laughs> แต่ผมก็ไปตีแบดด้วย
อ๋อ
ครับ
ระหว่างตีแบดช่วงไหนเบื่อๆก็แวะมาดีดลูกแก้วพอดีดลูกแก้วเริ่มเมื่อยนิ้วแล้วเอาไปตีแบด
ใช่ครับ ก็ไปตีแบดครับ
ก็เลยได้ติดเยาวชนทีมชาติด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วทีนี้เนี่ยนั่นก็คือจุดเริ่มต้นแต่ว่าแน่นอนว่าเส้นทางก่อนที่จะมามีแบบธงชาติไทยติดอยู่ที่หน้าอกมันต้องมีอุปสรรคแน่นอน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยจากการฝึกซ้อมอะไรนะคะอ๋ออยากจะให้หมุนไปทีละทิศอ่ะอันนี้เราตรงกลางแล้วต่อไปมากนิดนึงไหมลูกอ่ะ
โอ้ อ๋อเนี่ย
อุปสรรค
ครับผม
โอเคไหมโอเคเนาะอ่ะโอเคอุปสรรค
ครับอุปสรรคครับ อุปสรรคผมรู้สึกว่ามันยากจากการ ที่ต้องเป็นคนมีระเบียบวินัยแล้วกันเพราะว่ากีฬามันถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัยในการซ้อมในการmanage
จ้ะ
เรื่องเรียนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับยากมากที่จะ control ในการซ้อมในการที่จะแบบพัฒนาตัวเองได้ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นอุปสรรคจากความท้าทายจากตัวเราเองนั่นแหละ
ถูกต้องครับเพราะว่าซ้อมเอาจริงๆการเป็นนักกีฬาเหนื่อยมากมากๆจริงๆถ้าแบบอย่างพี่ๆที่ผมเห็นรูปเนี้ยถ้า
องศาอ่ะ
ครับ
คำถามต่อไปก็ต้องถามเกี่ยวกับความภูมิใจพอเราฝึกซ้อมมาเราฝ่าฟันอุปสรรคในจิตใจมาจนได้มาเป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทยเล่าให้ฟังถึง
ครับ
moment ที่แบบเราติดทีมชาติตอนนั้นอะมีความภูมิใจขนาดไหน
จริงๆตอนที่ติดเนี่ยผมติด2 ปีตอนติดตอนอายุ17กับตอนอายุ18แต่ตอนที่ได้รางวัลอ่ะคือตอนอายุ18ครับความภาคภูมิใจคือ
ครับ
ตอนนั้นที่ติดเหรียญทีมผสมกับชายคู่ครับตอนรับรางวัลเนี่ยครับได้ ตอนขึ้นรับรางวัลใช่ไหมครับได้ชูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับผมรู้สึกว่านี่คือแบบความภาคภูมิใจผมมากๆในตอนนั้นอะไรเงี้ยที่ คือนักกีฬาแล้วเวลาใส่ชุดกีฬาแล้วมีธงไตรรงค์ตรงนี้ติดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบ มันอธิบายไม่ถูกมันความภูมิใจเล็กๆน้อยๆของเรามั้งในการแบบเฮ้ยเราเป็นตัวแทนของประเทศอ่ะ คือเรามาไม่ได้ในนามสโมสรไม่ได้ในนามทีมหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือประเทศเราทุกคนให้ความหวังทุกคนคาดหวังกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่านี่คือความภูมิใจนี่ผมพูดแล้วผมขนลุก
ขนลุกดิ
ผมขนลุกเลยผมนึกถึงบรรยากาศตอนแข่งตอนนั้นมันดีใจมาก
เขาขนลุกไปด้วย ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจที่เชื่อว่านอกจากตัวนักกีฬาภูมิใจแล้วเนี่ยคนไทยอย่างพวกเราก็ภูมิใจในทุกๆผลงานของนักกีฬาแต่ละประเภทด้วยนะคะ
ๆครับ ครับผม
อะไรนะคะเอามุมนี้ด้วยอ่ะได้อ่ะคำถามต่อไปเอา
ครับผม
ฉันจะ service ทุกคนอย่างดีเดี๋ยวมุมนี้เตรียมตัวนะเดี๋ยวคำถามต่อไปไปตรงนู้นนะอ่ะมุมนี้ต่อนะคะในปีนี้
ครับ ครับ
ในการแข่งขันที่เดี๋ยวเขาจะมีพิธีเปิดวันนี้เราเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมนอกจากอาวิวเนี่ยเราต้องเชียร์อยู่แล้ว
อีกกีฬาหนึ่งแล้วกันพี่กรณ์ พี่กรณ์ที่เป็นนักกีฬาเขาเรียกว่า wheelchair racing ของพาราลิมปิกเนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งดูประวัติมาเขาได้เหรียญทองโอลิมปิกมาแล้วด้วย สิ่งที่ยากกว่าการเป็นแชมป์คือการป้องกันแชมป์สิ่งที่ผมอยากเอาใจช่วยเขาคือนักกีฬาเป็นแชมป์อ่ะสำหรับผมง่ายแล้วนะมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกแต่ว่ามันง่ายกว่าการจะเป็นแชมป์สมัยที่สองซึ่งยากมากๆเพราะว่า การที่จะ keep ร่างกาย keep performance ทุกอย่างฝีมือแล้วก็บวกกับ มีนักกีฬาใหม่ๆขึ้นมาตลอดเรายิ่งต้องปรับตัวตลอดเวลาผมรู้สึกว่าการป้องกันแชมป์เป็นอะไรที่ยากมากๆมากๆจริงๆครับ
เราก็เลยส่งพลังใจ
ใช่ครับอยาก
เชียร์พี่กรณ์ด้วย
ถูกต้องครับ
พอดีเลยอ่ะคำถามนี้ก็เริ่มมุมนี้ต่อพอดีเลยเธอจะบอกว่า
ครับผม
<laughs> โอเคนะอ่ะโอเคทั้งวิวแล้วก็คุณกรณ์เนี่ยเขาก็เป็นสองคนที่ถือได้ว่าเป็นนักกีฬาไทยที่ได้คัดเลือกนะเข้าโครงการสำหรับ
ครับ
GTTA หรือว่า
อ๋อ
Global Team Toyota Athlete นะคะซึ่งเป็นโครงการที่แบบดีมาก
อ๋อคือเป็นโครงการที่คอยสนับสนุนใช่ไหมครับ
ใคือตอนนี้ในปัจจุบันนี้ทางโตโยต้าเขาจะมีการสนับสนุนนักกีฬาที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้นักกีฬาทั่วโลกเนี่ยมีคนที่ได้รับคัดเลือกเข้าโครงการนี้กว่า
อืม
300 คนส่วนนักกีฬาไทยก็จะมี
ครับ
2 ท่านก็คือมีคุณวิวแล้วก็คุณกรณ์
อ๋อ อ๋อจริงๆตอนที่ผมเป็นนักกีฬาอยู่แล้วผมก็จะเห็นนักกีฬาแบดที่ติดโตโยต้าที่กลางหน้าอกเวลาออกไปแข่งอยู่แล้วเวลาทุกๆรายการอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นจนชินตาแล้ว ทางสมาคมแบดมินตันเนี่ยเขาก็สนับสนุนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเรายังเล่นตีเล่นแบดอยู่ตอนนี้เราอยากจะเข้าโครงการนี้ไหม
อยากครับ
อยากเนาะ
แต่ก็ต้องผมรู้สึกว่าอย่าง วิวกับพี่กรณ์เป็นคนที่ เอาผมรู้สึกว่าวิวอะคาดหวังเหรียญได้เลยนะจริงๆแบดมินตันยังไม่เคยมีใครได้เหรียญโอลิมปิกแม้กระทั่งเหรียญทองแดงเลยนะครับทุกคนแบบเฉียดเฉียดมาตลอดทุกๆปีผมรู้สึกว่าปีนี้แหละ คือด้วยความวิวเนี่ยมัน ผมติดเยาวชนทีมชาติมาด้วยกันใช่ไหมน้องเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กนะครับ อายุน้อยกว่าผมประมาณ3 ปีถ้าจำไม่ผิดนะครับคือ เขาเก่งตั้งแต่7-8 ขวบ9 ขวบเขาตีปีนรุ่นตลอดเวลาอยู่แล้วครับเขาตีกับรุ่นพี่ตลอดเขาแทบไม่แข่งในรุ่นตัวเองเลยนะตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เก่งมากๆผมรู้สึกว่าวิวรู้สึกว่ามีสิทธิ์ติดเหรียญสูงมากครับไม่ว่าจะเหรียญอะไรก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นอย่าลืมส่งแรงใจเชียร์กันได้
ครับ ใช่เพราะว่ากำลังใจสำคัญมากนักกีฬาต้องการกำลังใจมากๆนะ
เชียร์กันไปเยอะ ค่ะ
เพราะว่ามันช่วยให้ เป็นแรงผลักดันให้เรา แข่งอะตอนแข่งมันจะมีแรงฮึดบางอย่างที่จริงมันเชื่อว่ามันมีจริงนะกำลังใจเวลาให้นักกีฬาเนี่ยเวลานึกถึงคนเชียร์แล้วมันจะมีแรงฮึดขึ้นมาอีกครับ
เพราะฉะนั้นทุกๆพลังทุกๆคนมีส่วนสำคัญมากๆเชื่อว่าถึงแม้ว่าผลในการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่ากีฬามันก็ต้องมีแพ้ชนะแต่เราเชื่อว่าเราก็ยังส่งพลังแรงใจเชียร์ทีมไทยแลนด์ของเรา
ครับ ครับผม อยู่แล้วครับ
อย่างไม่หยุดยั้งแน่นอน
ครับผม
นะคะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงต่อไปเรายังมีความสนุกสนานรอทุกคนอยู่กับน้องมาร์คของเราแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนนิดนึงว่าทาง Toyota ของเรานะคะกับ Concept Start Your Impossible เนี่ยเราเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เพียงแค่คุณทุ่มเทเหมือนที่น้องมาร์คได้บอกเล่าให้เราได้ฟังกันตั้งแต่ก่อนที่จะติดทีมชาติเนาะเราก็ต้องมีอุปสรรคผ่านความเหนื่อยล้าในการฝึกซ้อมแต่เขาก็เอาชนะขีดความสามารถของตัวเองจนก้าวมาติดธงชาติไทยที่หน้าอกได้
ครับผม ครับ ครับ
นี่คือความเก่งของเขาเธอตบมือให้มา เลิศ โอเคนะจ๊ะโอเคอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นในตอนนี้อีกหนึ่งอย่างที่น้องมาร์คบอกว่าสำคัญมากนั่นก็คือพลังแรงใจและก็แรงเชียร์เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นแรงเชียร์ที่ดีที่สุดนั่นก็คือผู้นำเชียร์
ครับผม อ่า
น้องมาร์คอยากดูไหมจ๊ะ
<laughs> ผมเห็นเขาเตรียมฝึกรอแล้ว
พี่จะเต้นโชว์เลยลูกพี่เลยลูก
ได้ครับ
เฮ้ เฮ้มาร์คขอเอาตัวจริงดีกว่าครับพี่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีอีกหนึ่งความพิเศษมาฝากทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราให้น้องมาร์คพักผ่อนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาเล่นเกมกับมาร์คด้วยตอนนี้เดี๋ยวส่งน้องมาร์คไปพักก่อนปรบมือให้กับน้องมาร์คจ้า
ครับผม ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอเค ส่วนในตอนนี้นะคะอย่างที่แล้วนะคะยังร่วมสนับสนุนนักกีฬาไทยด้วย เพราะว่าร่วมขับเคลื่อนสู่ทุกความเป็นไปได้ไปด้วยกันนะคะ ในมหกรรมกีฬา นะคะโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับการสนับสนุนนักกีฬานะคะ จากทางโตโยต้าของเรานะคะ นี่เป็นอุปกรณ์ในการเชียร์ไทยแลนด์เฮ้เฮ้ไทยแลนด์เฮ้เฮ้ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เลิศเลิศ inner ของทุกคนจริงๆวันนี้รักทุกคนเป็นอย่างยิ่งโอเคครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อไปเชิญน้องๆนะคะ DRM Team Thailand ของเรา ถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตนะคะ แต่หนูไม่ต้องยกพี่ๆเขาขึ้นนะลูก เชิญปอมปอมมาเดี๋ยวยกพี่ๆเขากำลังขึ้นไป take ตัวด้านบนเดี๋ยวจะตกอกตกใจกันนะคะ นี่ก็เป็นทีมเชียร์นะคะที่ไปกวาดแชมป์มามากมายเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ DRM Team Thailand นะคะกับการส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยไปด้วยกันนะจ๊ะสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้นะคะที่กรุงปารีสนะคะประเทศฝรั่งเศสที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนจนถึงวันที่ 11 สิงหาคม แล้วก็ร่วมส่งใจเชียร์นักกีฬาพาราลิมปิกเกมกันต่อเนื่องเลยสำหรับพาราลิมปิกเกมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 28 สิงหาคมจนถึง 8 กันยายนนะคะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่ถ่ายรูปบรรยากาศภายในงานของเรานะคะ ฝากช่วยติดแฮชแท็กด้วย2แฮชแท็กด้วยกันค่ะ Start Your Impossible 1แฮชแท็กแล้วก็อีก1แฮชแท็กก็คือคำว่า Toyota แล้วก็อย่าลืมไปร่วมสนุกที่บูธของ Toyota ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทีม Toyota ขอบพระคุณทีมปอมปอมของเราด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาร์คยังอยู่กับเรา เพราะว่าเดี๋ยวเรามีเกมสนุกๆให้ได้เล่นกันด้วย อันนี้ฝากพี่ก่อนไหมหรือว่าเราก็ชอบเชียร์อันนี้เหมือนกัน โอเค ต่อไปเข้าสู่ช่วงของการเล่นเกมลุ้นรับของรางวัล กติกาก็คืออโปจะอ่านคำถามแล้วให้มาร์คเป็นคนเฉลยว่าถูกหรือผิด
ได้เลยครับ
ใครตอบถูกหรือผิดทีมงานนำเอาของรางวัลไปให้ โอเคนะจ๊ะ
ครับผม
พร้อมนะจ๊ะ ใครอยากตอบต้องรีบแล้วก็ยกมือ มาช่วยพี่ดูด้วยนะว่าใครยกมือก่อน
ได้เลยครับ
โอเคนะคะคำถามแรกของเราถามว่า
ว่า
เราอยู่ด้วยกันได้ เราอยู่ด้วยกันได้คำถามแรกของเราเกี่ยวกับน้องมาร์คเลย Start Your Impossible เมื่อเริ่มลงมือทำทุกสิ่งก็เป็นไปได้ในมุมมองของมาร์คคืออะไร
ครับผม อื
เมื่อกี้เต้นน้องตอบไปแล้ว
ม
เมื่อกี้เราได้พูดคุยกันในหัวข้อนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำถามปลายเปิด
ครับผม
ถ้าคำตอบโดนใจมาร์คให้เลย
อ่า
โอเค มีท่านไหนอยากตอบยกมือจ้ะ
ไอผมใบ้ให้ว่ามันขึ้นด้วยต้นด้วยคำว่าความแล้วกัน
ขึ้นต้นด้วยคำว่าความ Start Your Impossible ในมุ มองของน้องมาร์คคืออะไร มีใครอยากลองตอบ ถ้าถูกใจมาร์คให้เลยนะจ๊ะ ลองไหมคะ นี่ค่ะฝั่งนี้ค่ะทีมงานคะ ยื่นไปได้เลย มาแล้ว เราก็จะยืนมองกดดันเขา ทวนคำถามไหมคะ Start your impossible หรือว่าเมื่อเริ่มลงมือทำทุกสิ่งก็เป็นไปได้ในมุมมองของมาร์คคืออะไร ความกล้า
เฮ้ย
ความกล้า ถูกไหมคำตอบเนี้ย
ถูกต้องครับ เฮ้ยเก่งจังมันมีหลายความมากเลยนะเออเดี๋ยวความกล้าครับ
เก่งจัง ใช่ไหม ทำไม Start Your Impossible ของเราถึงเป็นความกล้า
อ๋อผมรู้สึกว่าจริงๆมันผสมหลายอย่างแหละแต่ว่าสิ่งที่จะลงมือทำมันคือความกล้าแล้วกันแต่ว่าจริงๆมันก็ประกอบด้วยหลายอย่างทั้งความเชื่อผมว่ารู้สึกว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากๆแล้วก็ จะเริ่มต้นขึ้นได้มันมีคำว่า start อยู่รู้สึกว่าความกล้านี่แหละมันคือแบบสิ่งที่ make sense ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นความกล้าถูกต้อง เลิศนะ โอเคคำถามต่อไป
ครับ
มหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสในปี 2024 จัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
อ่า
มีใครอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ยกมือแล้วนะคะ ทางด้านไหนเอ่ย ด้านไหนทีมงานช่วยดูนิดนึง ถ้าเห็นคนไหนยกมือก่อน ยื่นไมค์ได้เลย โอลิมปิกค่ะ เริ่มต้นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เชิญค่ะ
วันที่ 26 กรกฎาคมถึงวันที่ 11 สิงหาคม
26 กรกฎาคมถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ
11 สิงหาคม 2500
11 สิงหาเป็นโอลิมปิกไปแล้วต่อเนื่องเลย
ครับ
มหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมที่กรุงปารีสปี 2024 เช่นเดียวกันจัดขึ้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
ครับ
เชียร์โอลิมปิกแล้วต้องเชียร์พาราลิมปิกด้วยนะทุกคน
search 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 เร็วถ้าใครอยากตอบ search search ก่อนได้ search ได้ search ได้
พาราลิมปิกเกมมี choice ให้แล้วกัน ระหว่างข้ออาจ๋าอ๋อมีคนยกมือตอบได้ ไม่ต้องรอ choice เลย
ครับผม
เย้ ถูกต้อง
อ่ามือถือเลยเนาะ search ได้ search ได้บางคนไม่รู้ไง
ใช่ search ได้ search ได้
ข่าวสารต้องติดตามครับผม
ไปกันต่อ อันเนี้ย ยากมาก
ทำไมอ่ะ
โลโก้โอลิมปิกมีกี่สีและมีสีอะไรบ้าง ยากมาก ฝั่งนี้ค่ะ มี
ห้าสี
5 สี มีสีอะไรบ้าง ฟ้าดำแดงเหลืองเขียว ฟ้าดำแดงเหลืองเขียว
คำตอบที่
ที่
ถูกต้องครับ
เย้ แต่ละสีเนี่ยเป็นเฉดใดแล้วก็
โอ้โหเลยเหรอ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นถูกต้องนะจ๊ะรับรางวัลคำถามต่อไป
ครับผม ต่อไป
นักกีฬาทีมชาติไทยที่เป็นสมาชิกของ GTTA หรือว่า Global Team Toyota Athlete ปีนี้มีกี่คนและมีใครบ้าง
โอ้
ใบให้ว่าโอลิมปิก1พาราลิมปิก1นี่ฝั่งนี้ยกมือแล้ว
มีสองคนค่ะ
สองคนคือ
คุณวิวกับคุณกร
คุณวิวกับคุณกรณ์เป็นคำตอบที่
ถ้าตอบผิดนี่ตลก <laughs> ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยสองคนเนาะที่ได้เข้าร่วมโครงการของเรา
ครับผม
นี่เลยอยู่ตรงนี้โอ้ เราก็ว่าเขารู้ได้ยังไง นี่เลยอยู่ทางด้านหลัง
<laughs> ผมก็ไม่เคยเห็นวิวโดดตบท่านี้เลยนะ
อันนี้เป็นท่าพิเศษ
ท่าพิเศษนะ
ท่าพิเศษ
เพราะว่าเวลาตกเนี่ยลูกคือนักกีฬาเวลาตกต้องมองข้างบนเพื่อลูก
อ๋อ อันนี้ไปแบบมองกล้อง
ใช่เป็นเท่เป็นเท่
ขอลองดูมาร์คทำท่านี้ได้ไหม
อะไรครับ
ขออนุญาตท่านี้
จะไม่เท่เหมือนน้องเขาเลยดู
ลองดูลองดูพร้อมหนึ่งสองสาม
ให้ผมเหมือนโดนหนังยางไงไม่รู้เมื่อกี้
ได้อยู่ได้อยู่เอาไปกันต่อคำถามต่อไปค่ะคำถามอยู่ที่น้องวิว
ครับผม ครับ
น้องวิวกุลวุฒิของเรานะคะเป็นนักกีฬาแบดมินตันชายเดี่ยวทีมชาติไทยปัจจุบันนี้เขามีสถิติเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลก
เท่าไหร่
คนไหนคนไหนคนไหนเสื้อสีขาวค่ะเสื้อสีขาวอันดับที่เท่าไหร่ของโลก
เต้น
อันดับที่8ค่ะ
อันดับที่8เป็นคำตอบที่
จริงถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ และก่อนหน้าวิว7อันดับมีใครบ้าง
โอ้โห เอาจริงหาผมยังไม่รู้เลย
โอเคอันดับที่ 8ถูกต้องนะคะคำถามต่อไปคำถามที่7ค่ะพาราลิมปิกเกมนะคะพาราลิมปิกที่โตเกียวเกมในปี
ครับผม
2020 ก็คือ
อืม 4 ปีที่แล้ว
ก่อนครั้งนี้ใช่
ครับผม
พี่กรณ์ของเราบ้างพี่กรณ์เนี่ย
ครับพี่กรณ์ของเรา
พี่กรณ์ได้เหรียญทองทั้งหมดกี่เหรียญจากกีฬาอะไร
ว้าว
โอ้ กี่เหรียญคะเหรียญทองทั้งหมดกี่เหรียญคะจากกีฬาอะไรคะ จากกีฬาอะไรคะ
เซิร์ฟ
ได้เหรียญทองทั้งหมดกี่เหรียญจากกีฬาอะไรคะ
กี่เหรียญกี่เหรียญ
จ้าจ้าฝั่งนี้ยกมือแล้วค่ะฝั่งนี้ยกมือแล้ว
แค่ว่างเปล่า อ๋อแบดมินตัน
ไม่ใช่ นี่
อ๋อวิ่งมาราธอนเอ้ย วิวแชร์ค่ะ
อ่า วิวแชร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เย้ 3เหรียญทองจากโตเกียวเกมนะคะเมื่อปี 2020 เป็น
ครับผม ครับผม
wheelchair
เก่ง
racing
เก่งมาก
นะคะ
ยากมากเหรียญทอง
โอเคฝั่งนี้ก็คือเขาถ่ายน้องมาร์กอยู่แล้วเขาตื่นเต้นอยู่
ใช่ตื่นเต้นตื่นเต้น
จะให้พี่กรณ์ไปตีแบตซะงั้นเถอะ
ตีแบตกันแล้วให้วิว ไป แทนพี่กรณ์สลับกันแล้ว
เอาไปกันต่อคำถามต่อไปค่ะคำถามที่8แล้ว
ครับผม
ประเทศไทยของเราปีนี้เนี่ยส่งตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิกนะคะกี่ชนิดกีฬาและพาราลิมปิกกี่ชนิดกีฬา
โอ้โห
โอลิมปิกเท่าไหร่พาราลิมปิกเท่าไหร่
อันนี้ต้อง search แล้วแหละอันนี้ยากอันนี้ยากอยู่
ใช่ search ทีมไทยแลนด์ของเราค่ะส่งนักกีฬาเข้าลงแข่งขันนะคะในกีฬา โอลิมปิกเกมกี่ชนิดกีฬากี่ประเภทพาราลิมปิกกี่ชนิดกีฬา เท่าไหร่ เดี๋ยวโบกับมาร์คไปให้อ่ะโอลิมปิกอยู่ที่
โอลิมปิกอยู่ที่
พี่เอาเลขนี้
อ่ะอันนี้
เอออันนี้โอลิมปิก
เออ อันนี้โอลิมปิกนะ
อันนี้โอลิมปิกนะ
อ่า
ต่อไป พาราลิมปิก
อ่า
เออ
อ่า
อ่ะเราช่วยคุณไปแล้วคุณอย่าสลับตำแหน่งชนิดกีฬากันเท่านั้นเองโอลิมปิกกี่ประเภทและพาราลิมปิกกี่ประเภทฝั่งนี้ยกมือแล้ว โอลิมปิกกี่ชนิดกีฬาคะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
17 ชนิดครับแล้วก็
17 ชนิดพาราลิมปิก เป็นคำตอบที่
ที่ ถูกต้องนะจ๊ะ
เย้ ซึ่งเราจะไม่ถามว่ามีชนิดอะไรบ้างนะคะ
ครับผมมันจะยากเกิน
มันจะยากเกินไปอ่ะไปกันต่อข้อต่อไปข้อที่9แล้ว
ครับผม ข้อที่9ครับ
ข้อที่9อันนี้คำถามปลายเปิดถ้าคำตอบโดนใจมาร์คให้เลย
ให้เลย
คุณเชียร์นักกีฬาไทยเชียร์ใครเป็นพิเศษและเพราะอะไร
อ่า
จงตอบเป็นนักกีฬาโอลิมปิกมาหนึ่งชื่อและพาราลิมปิกมาหนึ่งชื่อโอ้ยง่ายๆแค่ขอเหตุผลว่าคุณเชียร์พวกเขาเพราะอะไร
อ่า อ่า มีไหมมีไหมมีไหม
มีไหมมีไหมคำถามปลายเปิดอีกแล้วจ้ะเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยเชียร์ใครและเชียร์เพราะอะไร มาแล้วทีมงานส่งไมค์ด้วยความรวดเร็ว
สวัสดีครับ
อ๋อเชียร์ปอปอสาวสิริค่ะเพราะว่าเขามีความสามารถแล้วเขาก็เก่งมากเลยค่ะติดตามมานานแล้วแล้วก็เล่นแบดมินตันเหมือนคุณมาร์คด้วยค่ะโอเคส่วนพาราลิมปิกเชียร์พี่กรณ์ค่ะเพราะเขาเก่งค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ครับผม อ๋อ อืม ครับผมครับ
คำตอบนี้น้องมาร์คให้ไหมลูก
ให้สิครับผมเพราะว่าจะนักกีฬาไทยคนไหนพวกเราต้องร่วมใจเชียร์ทั้งหมดเลยครับ
ให้อยู่แล้ว ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาเอาชนะจิตใจของตัวเองโอ้ โอลิมปิกที่ปารีสนะคะปี 2024 จัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่เท่าไหร่
อ๋อ
ฝั่งไหนจ้าฝั่งนี้จ้า ยื่นไมค์เลยจ้า
34ค่ะ
อุ้ย
33
อุ้ยเอาวันไหนเอา 34หรือ 33
เอาอันไหน 34 หรือ33อันไหนเป็นคำตอบสุดท้าย
33ค่ะ
โอเค33
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องจ้า
ถูกต้องจ้า เป็นการเฉลยที่แบบอ่อนโยนมากถูกต้องจ้า
ครับผม เดี๋ยวจะโวยวายกันเดี๋ยวกลัวเสียงดัง
อ๋อโอเค
ครับผม
อุ้ยคุณข้างบนคุณตอบได้นะ คุณพุ่งตัวลงมาได้เหมือนตัวเองเป็นนักกีฬาพุ่งเหลาแบบนั้นได้คุณเพราะมีป้ายไฟด้วยอ่ะคำถามต่อไปเลิศ
ครับผม
ป้ายไฟเลิศเนาะ
ใช่ไม่ไฟเลิศมาก StartYourImpossible
เลิศจริงเลิศจริงอะไรจริงอ่ะคำถามต่อไป
ครับผม
กีฬาโอลิมปิกในปีนี้รวมถึงพาราลิมปิกเกมด้วยประเทศใดเป็นเจ้าภาพ
โอ้โห
ยากอะไรขนาดนี้ล่ะคำถามเนี่ยเธอ
ง่ายง่ายมาก
ประเทศใดเป็นเจ้าภาพ ฝั่งนี้ถ้าตอบได้อยู่ใกล้เขาวิ่งมาได้เลยนะประเทศอะไรจ๊ะ ฝรั่งเศสเป็นคำตอบที่
ที่ เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าจะถูก ถูกต้องนะจ๊ะ
ถูกต้องนะจ๊ะรับเลยจ้า เรียบร้อยครบ ถ้วนแล้วใช่ไหมคะทีมงานบอกครบถ้วน
ครบถ้วนแล้วครับผม
ซึ่งทุกๆคำถามก็จะเกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิกรวมถึงพาราลิมปิกเกมด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทิ้งท้ายแล้วอยากจะให้น้องมาร์คส่งพลังหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับทีมนักกีฬาทีมชาติไทยของเราบ้างเชิญค่ะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับก็อยากฝากทุกคนแล้วกันช่วยเป็นแบบว่าแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาที่ไปแข่งในการแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสด้วยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะโอลิมปิกหรือพาราลิมปิกก็แล้วแต่ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรตั้งใจทั้งปีเพื่อที่จะไปได้แข่งรายการนี้เนี่ยเพราะว่าโอลิมปิกมันไม่ใช่แค่ว่า ติดได้ง่ายๆอ่ะแค่คุณติดโอลิมปิกคุณก็เก่งมากแล้วดังนั้น อยากให้ได้คว้าเหรียญกลับมาสิ่งสำคัญคือแรงใจแรงเชียร์เนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนนักกีฬาไทยทุกคนนะครับฝากด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องมาร์คภาคินของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็นอกจากมาร์คจะส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยแล้วเดี๋ยวน้องมาร์คจะไปเขียนการ์ดให้ด้วยเนาะที่โซนของโตโยต้าของเรา
ใช่ครับ ถูกต้องที่เขียนไปรอบหนึ่งแล้วแหละไปเขียนอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวไปเขียนอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราเชิญทางทีมโตโยต้านะคะรวมถึงน้องมาร์คค่ะ ไปร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยที่ด้านนอกได้เลยค่ะ ส่งมาร์คไปก่อนเลยเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครอยากจะตามไปนะคะ